สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูตุ่มในชั่วโมงคณิตศาสตร์ค่ะ เรายังอยู่ในเรื่องการเปรียบเทียบระยะเวลาเป็นชั่วโมงและนาทีค่ะ เมื่อกำหนดระยะเวลามาให้สองระยะเวลานักเรียนพิจารณาจำนวนชั่วโมงก่อนค่ะ ถ้าจำนวนชั่วโมงไม่เท่ากันจำนวนชั่วโมงที่มากกว่า ระยะเวลานั้นจะมากกว่าค่ะ ถ้าจำนวนชั่วโมงเท่ากันดูที่จำนวนนาทีค่ะจำนวนนาทีที่มากกว่าระยะเวลานั้นจะมากกว่าค่ะ แต่ถ้ากำหนดระยะเวลาที่มีหน่วยต่างกันก็ต้องเปลี่ยนหน่วยให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อนค่ะแล้วจึงค่อยนำมาเปรียบเทียบกันค่ะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้า แปดสิบสอง ค่ะ อ่านตารางกิจกรรมของต้นกล้าค่ะ นิ้วชี้ตามไปด้วยค่ะ เล่นฟุตบอล หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที รดน้ำต้นไม้ แปดสิบห้า นาที นักเรียนหยิบดินสอเขียนเครื่องหมายเท่ากับต่อท้ายค่ะ เท่ากับ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที ช่วยพ่อให้อาหารไก่ หนึ่งชั่วโมง สามสิบเจ็ด นาที ช่วยแม่ถูบ้าน เก้าสิบเจ็ด นาที นักเรียนหยิบดินสอเขียนเครื่องหมายเท่ากับต่อท้ายค่ะ เท่ากับ หนึ่งชั่วโมง สามสิบเจ็ด นาที ทำการบ้าน สองชั่วโมง สิบห้า นาที คำสั่งให้เติมคำว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ ข้อหนึ่งค่ะ เวลาที่ใช้ทำการบ้าน สองชั่วโมง สิบห้า นาที กับเวลาที่ใช้รดน้ำต้นไม้ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที ดูจำนวนชั่วโมงก่อนค่ะ สองชั่วโมงมากกว่า หนึ่งชั่วโมง นักเรียนเขียนคำว่ามากกว่าลงในช่องว่างค่ะ ข้อสองค่ะ เวลาที่ใช้เล่นฟุตบอล หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที กับเวลาที่ช่วยแม่ถูบ้าน หนึ่งชั่วโมง สามสิบเจ็ด นาที ดูจำนวนชั่วโมงก่อนค่ะ หนึ่งชั่วโมงเท่ากัน เมื่อหนึ่งชั่วโมงเท่ากันดูจำนวนนาทีค่ะ ยี่สิบห้า นาทีน้อยกว่า สามสิบเจ็ด นาที นักเรียนเขียนคำว่าน้อยกว่าลงในช่องว่างค่ะ ข้อสามค่ะ เวลาที่ช่วยพ่อให้อาหารไก่ หนึ่งชั่วโมง สามสิบเจ็ด นาที กับเวลาที่ใช้รดน้ำต้นไม้ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที ดูจำนวนชั่วโมงก่อนค่ะ หนึ่งชั่วโมงเท่ากัน เมื่อหนึ่งชั่วโมงเท่ากันดูที่จำนวนนาทีค่ะ สามสิบเจ็ด นาทีมากกว่า ยี่สิบห้า นาที นักเรียนเขียนคำว่ามากกว่าลงในช่องว่างค่ะ ข้อสี่ค่ะ เวลาที่ใช้เล่นฟุตบอล หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที เวลาที่ใช้รดน้ำต้นไม้ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที เป็นระยะเวลาเท่ากันทั้งสองกิจกรรมค่ะ นักเรียนเขียนคำว่าเท่ากับลงในช่องว่างค่ะ ข้อ ห้า ค่ะ เวลาที่ช่วยพ่อให้อาหารไก่ หนึ่งชั่วโมงสามสิบเจ็ดนาที กับเวลาที่ใช้ทำการบ้าน สองชั่วโมงสิบห้านาที ดูจำนวนชั่วโมงก่อนค่ะ หนึ่งชั่วโมงน้อยกว่า สองชั่วโมง นักเรียนเขียนคำว่าน้อยกว่าลงในช่องว่างค่ะ ข้อ หก ค่ะ เวลาที่ใช้ทำการบ้าน สองชั่วโมงสิบห้านาที กับเวลาที่ช่วยแม่ถูบ้าน หนึ่งชั่วโมงสามสิบเจ็ดนาที ดูจำนวนชั่วโมงก่อนค่ะ สองชั่วโมงมากกว่า หนึ่งชั่วโมง นักเรียนเขียนคำว่ามากกว่าลงในช่องว่างค่ะ ข้อ เจ็ด ค่ะ เวลาที่ช่วยแม่ถูบ้าน หนึ่งชั่วโมงสามสิบเจ็ดนาที กับเวลาที่ช่วยพ่อให้อาหารไก่ หนึ่งชั่วโมงสามสิบเจ็ดนาที ระยะเวลาเท่ากันทั้งสองกิจกรรมค่ะ นักเรียนเขียนคำว่าเท่ากับลงในช่องว่างค่ะ ข้อ แปด ค่ะ เวลาที่ใช้รดน้ำต้นไม้ หนึ่งชั่วโมงยี่สิบห้านาที กับเวลาที่ช่วยแม่ถูบ้าน หนึ่งชั่วโมงสามสิบเจ็ดนาที ดูจำนวนชั่วโมงก่อนค่ะ หนึ่งชั่วโมงเท่ากัน เมื่อหนึ่งชั่วโมงเท่ากันดูที่จำนวนนาทีค่ะ ยี่สิบห้านาทีน้อยกว่า สามสิบเจ็ดนาที นักเรียนเขียนคำว่าน้อยกว่าลงในช่องว่างค่ะ ข้อ เก้า ค่ะ เวลาที่ใช้เล่นฟุตบอล หนึ่งชั่วโมงยี่สิบห้านาที กับเวลาที่ช่วยพ่อให้อาหารไก่ หนึ่งชั่วโมงสามสิบเจ็ดนาที ดูจำนวนชั่วโมงก่อนค่ะ หนึ่งชั่วโมงเท่ากัน เมื่อหนึ่งชั่วโมงเท่ากันดูที่จำนวนนาทีค่ะ ยี่สิบห้านาทีน้อยกว่า สามสิบเจ็ดนาที นักเรียนเขียนคำว่าน้อยกว่าลงในช่องว่างค่ะ ข้อ สิบ ค่ะ เวลาที่ใช้ทำการบ้าน สองชั่วโมงสิบห้านาที กับเวลาที่ใช้เล่นฟุตบอล หนึ่งชั่วโมงยี่สิบห้านาที ดูจำนวนชั่วโมงก่อนค่ะ สองชั่วโมงมากกว่า หนึ่งชั่วโมง นักเรียนเขียนคำว่ามากกว่าลงในช่องว่างค่ะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้า แปดสิบ ค่ะ กิจกรรมของออมสิน อ่านหนังสือ หนึ่งชั่วโมงห้านาที ปลูกต้นไม้ สองชั่วโมงสามสิบนาที ช่วยแม่ทำขนม หนึ่งชั่วโมงสิบนาที ช่วยพ่อล้างรถ สองชั่วโมงสี่สิบห้านาที เล่นปิงปอง หนึ่งชั่วโมงห้านาที ข้อ หนึ่ง ค่ะ เวลาที่ใช้อ่านหนังสือ หนึ่งชั่วโมงห้านาที กับเวลาที่ช่วยแม่ทำขนม หนึ่งชั่วโมงสิบนาที ดูจำนวนชั่วโมงก่อนค่ะ หนึ่งชั่วโมงเท่ากัน เมื่อจำนวนชั่วโมงเท่ากัน นักเรียนดูที่จำนวนนาทีค่ะ ห้านาทีน้อยกว่า สิบนาที นักเรียนเขียนคำว่าน้อยกว่าลงในช่องว่างค่ะ ข้อสองค่ะ เวลาที่ใช้ปลูกต้นไม้ สองชั่วโมงสามสิบนาที กับเวลาที่ช่วยพ่อล้างรถ สองชั่วโมงสี่สิบห้านาที ดูจำนวนชั่วโมงก่อนค่ะ สองชั่วโมงเท่ากัน เมื่อจำนวนชั่วโมงเท่ากันนักเรียนดูที่จำนวนนาทีค่ะ สามสิบนาทีน้อยกว่า สี่สิบห้านาที นักเรียนเขียนคำว่าน้อยกว่าลงในช่องว่างค่ะ ข้อสามค่ะ เวลาที่ใช้เล่นปิงปอง หนึ่งชั่วโมงห้านาที กับเวลาที่ใช้อ่านหนังสือ หนึ่งชั่วโมงห้านาที ระยะเวลาเท่ากันทั้งสองกิจกรรมค่ะ นักเรียนเขียนคำว่าเท่ากับลงในช่องว่างค่ะ ข้อสี่ค่ะ เวลาที่ใช้ปลูกต้นไม้ สองชั่วโมงสามสิบนาที กับเวลาที่ช่วยแม่ทำขนม หนึ่งชั่วโมงสิบนาที ดูจำนวนชั่วโมงก่อนค่ะ สองชั่วโมงมากกว่า หนึ่งชั่วโมง นักเรียนเขียนคำว่ามากกว่าลงในช่องว่างค่ะ ข้อห้าค่ะ เวลาที่ช่วยพ่อล้างรถ สองชั่วโมงสี่สิบห้านาที กับเวลาที่ใช้เล่นปิงปอง หนึ่งชั่วโมงห้านาที ดูจำนวนชั่วโมงก่อนค่ะ สองชั่วโมงมากกว่า หนึ่งชั่วโมง นักเรียนเขียนคำว่ามากกว่าลงในช่องว่างค่ะ ข้อหกค่ะ เวลาที่ช่วยแม่ทำขนม หนึ่งชั่วโมงสิบนาที เวลาที่ใช้เล่นปิงปอง หนึ่งชั่วโมงห้านาที ดูจำนวนชั่วโมงก่อนค่ะ หนึ่งชั่วโมงเท่ากัน เมื่อจำนวนชั่วโมงเท่ากันดูที่จำนวนนาทีค่ะ สิบนาทีมากกว่า ห้านาที นักเรียนเขียนคำว่ามากกว่าลงในช่องว่างค่ะ นักเรียนพอจะเข้าใจนะคะ ข้อเจ็ดถึงข้อสิบ นักเรียนฝึกคิดเองค่ะ จะได้เข้าใจยิ่งขึ้น ทำแบบฝึกหัดหน้า แปดสิบ กับ แปดสิบสอง ค่ะ เขียนสวยๆค่ะให้ชัดเจน อย่าลืมท่องมาตราเวลากับสูตรคูณทุกวันนะคะ ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาค่ะ สวัสดีค่ะ